สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาดูตัว Isuzu Dmax Highlander นะคะ รุ่นตัว X Series นะคะ ไฟหน้าข้าวหลามตัดค่ะ รถเป็นรถปี 2010 นะคะ เครื่อง 2.5 ค่ะ คันนี้ได้สีดำนะคะ เป็นตัวแคปธรรมดาค่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพรถรอบคันนะคะ สภาพด้านหน้านะคะ ไฟหน้าข้าวหลามตัดนะคะ ก็มีเหลืองแค่เล็กน้อยนะคะ ตามอายุใช้งานเดิมได้ไฟตัดหมอกนะคะ สภาพกระจังหน้าสวยนะคะ ไม่มีแตกร้าว ส่วนฝากระโปรงนะคะ ก็สภาพดีนะคะ แต่ว่าจะมีในส่วนของสีนะคะ ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความเป็นจุดเป็นจุดด่างๆตรงนี้นะคะ ก็เกิดจากการใช้งานเดิมของเจ้าของเดิมนะคะ ส่วนสภาพกระจกนะคะ อันนี้กระจกก็ไม่มีแตกร้าวนะคะ อยู่ในสภาพดีค่ะ ภาษีหมดไปแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ 1 ปีนี้ต้องไปต่อเพิ่มนะคะ สภาพด้านข้างนะคะ สีสันด้านข้างสวยงามนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ สีด้านข้างนะคะ ก็จะมีร่องรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามการใช้งานเดิมบ้างมีบางจุดค่ะ รอยขนแมวบ้างนะคะ แชสซีก็สวยนะคะ แชสซีไม่มีผุค่ะ แม็กได้เดิมๆ Isuzu นะคะ ยางขอบ 16 สีเส้น บันไดเสริมข้างเนี่ยยังอยู่ครบนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ดูด้านในฝั่งคนนั่ง แผงประตูสวยเลยนะคะ สภาพผ้าตึงๆนะคะ สภาพยังดูใหม่ๆอยู่เลย ด้านในเบาะนะคะ ยังได้เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ เทาคาดแดงนะคะ สภาพเบาะก็สภาพดีนะคะ ไม่มีฉีกขาดค่ะ นะคะ สองฝั่ง คอนโซลด้านหน้านะคะ ส่วนนี้ก็ได้เดิมๆนะคะ ได้จอแล้วรุ่นนี้เขาได้จอแล้วก็มีกล้องหลังนะคะ ด้านหลังด้วย เดี๋ยวพาไปดูส่วนที่เก็บของด้านหน้านะคะ อันนี้ก็ยังเปิดใช้งานได้ปกติตัวล็อกยังไม่เสียนะคะ ลายด้านข้างนะคะ ได้เดิมๆนะคะ ดูน็อต นี่น็อตประตูไม่ขยับนะคะ ส่วนเม็ดองเม็ดอาร์ค นี่นะคะ รอยเม็ดอาร์ค เดิมๆนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยค่ะ สภาพกระบะท้ายนะคะ อยู่ในสภาพดี กันชนท้ายอยู่ในสภาพดีนะคะ แล้วก็ได้กล้องหลัง สติกเกอร์ X Series นะคะ ด้านล่าง ยางอะไหล่1เส้นนะคะ แหนบเดิมๆนะคะ 5 แผ่นโรงงาน แม็กไลเนอร์สภาพดีนะคะ น็อตด้านหลังรถนะคะ ไม่ขยับนะคะ วงกลมคมเก็บ เปิดดูด้านล่างหน่อย สภาพด้านล่างนะคะ ไม่มีผุนะคะ สีด้านข้างฝั่งนี้ก็สวยนะคะ ก็จะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ เป็นจุดประมาณนี้ มีรอยลักยิ้มประมาณนี้นะคะ ส่วนแม็กไลเนอร์ด้านหลังตัวนี้เหมือนจะเคยใส่ตัว roll bar มานะคะ เพราะว่าจุด เจาะรูด้านหลัง2จุด2ฝั่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ ไปดูด้านในฝั่งคนขับนะคะ ตั้งแต่แผงประตูปลายแผงประตูสวยนะคะ ปุ่มต่างๆอยู่ครบค่ะ สภาพเบาะ นะคะ คอนโซลสวยเดิมนะคะ เลขไมล์อยู่ที่195,000 กว่ากิโลค่ะ ช่องเก็บของตรงกลาง นี่นะคะ ยังเปิดใช้งานได้ปกตินะคะ เดือนล็อกปกติ ส่วนสภาพเพดานด้านบนนะคะ อันนี้ก็มีร่องรอยเจิมมาเล็กน้อยนะคะ ส่วนไฟตรงนี้ เหมือนไฟจะขาดเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็ไอตัวปุ่มตรงกลางเนี้ยหายไปนะคะ เดี๋ยวอันนี้ซื้อเปลี่ยนให้นะคะ แต่ช่องเก็บวงเก็บแว่นอันนี้ก็ยังสปริงทำงานปกติค่ะ ดูด้านหลังกันบ้าง ที่นั่งด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ได้เดิมๆนะคะ เป็นเบาะหนังพนักพิงอะไรอยู่ครบนะคะ ไม่มีตีตู้มา อันนี้ไฟก็ติดปกตินะคะ ด้านหลัง โอเค ผ้าสักหลาดด้านบนยังสภาพดีนะคะ ซอบหลืบด้านข้าง นะคะ สติ๊กเกอร์ แล้วประตู ก็ทดสอบเสียงระบบเสียงในรถนะคะ อันนี้ก็ลองเชื่อมต่อบลูทูธกับ iPad นะคะ อันนี้ก็เชื่อมต่อได้ปกตินะคะ เพิ่มเสียงได้ปกติเลย แล้วก็ ถ้าเราอยากเปิดแผ่นซีดีนะคะ อันนี้ก็เปิดกดตรงนี้ก็สามารถใส่แผ่นซีดีเปิดเพลงได้เหมือนกันนะคะ เสียงลำโพงก็ออกดีทั้งสองฝั่งนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวดูกระจกไฟฟ้าค่ะ สองข้าง ขึ้นนะคะ นี่ สองฝั่งนะคะทำงานปกติเลยค่ะนะคะ ลม ความเย็น เย็นออกปกตินะคะทั้งสี่ช่องนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทฟังเสียงเครื่องแล้วก็ไปดูห้องเครื่องนะคะ ดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ เสียงห้องเครื่องนี่เงียบเลยนะคะ เครื่อง 2,500 ค่ะ เครื่องแห้งๆนะคะ มีไอบางๆนะคะอีซูไอบางๆค่ะ ล็อกนะคะแล้วฝากระโปรงไม่ขยับนะคะลายด้านข้างสวยค่ะ คานหน้าเดิมๆเลยนะคะ แผ่นเพจเรียบๆวงกลมคมกริบนะคะ แผ่นกันความร้อนใหม่ๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ แล้วก็ได้เบรก ABS ด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ ได้ทั้งสดและผ่อนสนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ